รองนายกอยู่บางบุรทองที่จะมามอบด้วยรางวัลแรกก็แชมป์รุ่น U12 อายุ12นะไม่ไดาแล้วครับโอเคครับแล้วก็รองแชมป์รุ่น U14 จริงรองอันดับสามเขาทีบต่อบ้านที่าร์กนะรองอันดับสองนี่ทีมหน้าหลุมแก้วโอเคอเรเออเครับส่วนแชมป์รุน1ิก็ทีมลุงเล็กนะมาจากเมืองประจานี่ที่เมื่อกี้เลย โอเคครับรุ่นใหญ่สุดวันนี้รุ่น16ทีมอะไรวะโ้โทีมประทุมวิไลทีมจะพกกิตหรืยเล่าเนี่ยพอกกิดกเคยมาเตะโอ่ครับครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวงกันนสักหน่อยนะไปมันจะเข้าเดพี่จ้าเน